ตอนนี้เวลา 8 โมงนะครับทุกคน นี่คือบรรยากาศตี้ดอยสะโง้เลยนะครับ เดี๋ยวผมปาทุกคนไปดูโซนนี้พ่องนะครับ หลังจากผมปาทุกคนไปดูโซนจุดชมวิวสามแผ่นฟ้าแล้วนะครับ แต่มาดูโซนนี้บ้างนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นแบบทุกคนจะตั้งเต็นท์กันนะครับ ตั้งเต็นท์แล้วก็มากิ๋นข้าวบนด้านฟ้าต่างๆ นะครับ เนี่ยให้ดู นี่บรรยากาศครับ เหมือนแต่ก่อนก็นะครับ คล้ายๆ เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน คนจะตั้งเต็นท์ตี้นี่ จะมีหลาย โอ้ เดี๋ยวมีที่เดินยาวเลยนะเนี่ยเนาะ เนี่ย จุดชมวิวดอยสะโง้ต้องมานี่ครับ โอ้ นี่สวย โอ้ ที่ทะเลหมอกเยอะขนาดเลยเนี่ย โซนนี้เยอะมาก ทุกคน นี่ครับ ดอยสะโง้ครับ โอ้ย ตัวนี้สวยมากเลย ทุกคน ตัวนี้สวยมากอะ นี่ดอยสะโง้ครับ โอ้ หลายคนมาตั้งเต็นท์นี่เหรอ โอ้ สวยมากเลยอะ ทุกคนดู นี่ทะเลหมอกครับ ที่เฮาได้หันนี่แหละ คือ 360 องศาอะ โซนนี้บ่มี โซนหน้านี่ก็มีนะครับ นี่ทุกคน นี่เดี๋ยวมาเล่นนี่ได้นะครับ ชิงช้าได้ เนี่ยหลายๆ คนมาตั้งเต็นท์เนี่ยฮะ โอ้ สวยมากเลยอะ โอ้ เดี๋ยวสแตมป์ โอ้โห แล้วสแตมป์ <laughs> สวยไหม โอ้ วิวสวยนะเนี่ย เนี่ยเห็นทะเลหมอกด้วย เออ เอาใหม่ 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 เดี๋ยว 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 ถือ ถือ ถือดี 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 เอา พร้อม พร้อม ไป ว้าย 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 โอ้ ว้าว โอ้โห เนี่ย ปาละอ่อนมาเล่นกันได้นะครับเนี่ย โอ้โห ยืดหน่อย นี่ นี่ครับ มาเล่นกันครับ ทุกคนครับ บรรยากาศ สวยมากเลยครับทุกคน ต้องมาแอ่วกันละเนี่ยแหละ ผมว่านะ มันคือบรรยากาศมันคือดีจริงๆ นะครับ หลายคนก็มาตั้ง เนี่ย เห็นดอยสะโง้เนี่ย 8 โมงยังมีหมอกอยู่นะครับเนี่ย นะ ปากั๋นมาแอ่วชมบรรยากาศวิวสวยๆ ครับ อีกรอบหนึ่งนะฮะ แต้ม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน พร้อมยังคะ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะ ไป ว้าว โอ้โห สวยมาก เธอลอยฟ้านะเธออะ หยุดหน่อย เฮ้ย เออ หันหน้าทางนี้ก็ดีเนาะ โอ้ สวยเลยเธอ สนุกเลยเธออะ
อุ๊ย น่ากลัว
เออ สนุกเลยเธออะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เป็นไง เป็นไง รู้สึกเป็นไงบ้าง รู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้
เป็นไงบ้าง เสียว
พ่อ พ่อเล่นได้ไหม
<laughs> เสียวใช่ไหม
พ่อลอง
เราบอกว่าชวนทุกคนมาเที่ยวหน่อย
เชิญทุกคนมาเที่ยวด้วยนะคะ
เที่ยวไหนนะ
เที่ยวที่
ดอยสะโง้
ดอยสะโง้ค่ะ
นี่
ไปลงมา ไป
นี่นะครับ มาเที่ยวกันครับทุกคนฮะ